โลกกำลังจับตาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อชื่อของปูติน ผู้นำรัสเซียถูกกล่าวถึงพร้อมคำเตือนที่พุ่งเป้าไปยังกัมพูชา และมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของสมการอำนาจครั้งนี้ นี่ไม่ใช่ข่าวลือธรรมดาแต่มันคือสัญญาณเตือนระดับภูมิรัฐศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนดุลกำลังของภูมิภาคไปตลอดกาล ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมมหาอำนาจโลกต้องออกโรง และเหตุใดกองทัพไทยถึงถูกมองว่ามี 'ไม้ตาย' ที่โลกยังไม่รู้กดติดตามกดไลค์และเปิดแจ้งเตือนไว้ตอนนี้เพราะคลิปนี้อาจทำให้คุณมองกองทัพไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รายงานจากสื่อวิเคราะห์ความมั่นคงในยุโรปตะวันออก เผยข้อมูลจากแหล่งข่าวการทูตระดับสูงว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังกัมพูชาอย่างเงียบๆแต่หนักแน่นให้หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจถูกตีความว่าเป็นการล้ำเส้นหรือท้าทายความมั่นคงของประเทศไทย แม้จะไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้อยคำที่หลุดออกมานั้นสะท้อนจุดยืนของรัสเซียอย่างชัดเจนว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่ควรถูกประเมินต่ำ คำถามคือเหตุใดผู้นำรัสเซียซึ่งกำลังเผชิญเกมอำนาจระดับโลก จึงต้องให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา คำตอบอยู่ที่ภาพใหญ่ของโลกยุคใหม่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เพียงภูมิภาคเศรษฐกิจอีกต่อไป แต่คือสมรภูมิอิทธิพลของมหาอำนาจ และประเทศไทยคือหนึ่งในเสาหลักของเสถียรภาพด้านความมั่นคงที่ทุกฝ่ายต้องคำนึงถึง ในสายตาของมอสโกประเทศไทยไม่ใช่แค่ชาติเป็นกลาง แต่คือกองทัพที่มีโครงสร้างแข็งแรง มีวินัยสูง และมีประสบการณ์จริงจากสถานการณ์ความมั่นคงหลากหลายรูปแบบ กองทัพไทยไม่ใช่กองทัพที่อวดอาวุธ แต่เป็นกองทัพที่เน้น การใช้กำลังอย่างแม่นยำและจบเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่นักยุทธศาสตร์ทหารทั่วโลกให้ความสำคัญมากที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยเลือกพัฒนากำลังรบแบบเงียบๆหลายโครงการไม่ถูกนำเสนอผ่านสื่อ แต่ถูกสร้างขึ้นจริงในโครงสร้างกองทัพ ตั้งแต่ระบบบัญชาการควบคุมแบบบูรณาการ การเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเหล่าทัพแบบเรียลไทม์ ไปจนถึงการยกระดับขีดความสามารถด้านข่าวกรอง และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถือเป็นหัวใจของสงครามยุคใหม่ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของรัสเซียรายหนึ่ง ระบุชัดว่าเหตุผลที่ปูตินต้องส่งสัญญาณเตือนกัมพูชา ไม่ใช่เพราะไทยมีอาวุธมากที่สุดในอาเซียน แต่เพราะไทยมีศักยภาพในการตอบโต้ที่คู่ต่อสู้คาดเดาไม่ได้ และนี่เองคือสิ่งที่ถูกเรียกว่า ไม้ตาย ของกองทัพไทย ไม้ตายนี้ไม่ได้หมายถึงอาวุธลับเพียงชิ้นเดียว แต่คือการผสานกันของระบบการฝึกและประสบการณ์กองทัพไทยผ่านการฝึกร่วมกับมหาอำนาจทั้งตะวันตกและตะวันออก ทำให้เข้าใจรูปแบบสงครามหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามแบบดั้งเดิม สงครามไม่สมมาตร หรือสงครามข้อมูลข่าวสารทหารไทยจึงสามารถปรับตัวได้เร็ว และตัดสินใจได้เด็ดขาดในภาวะกดดัน เมื่อหันไปมองกัมพูชาแม้จะมีการพัฒนากองทัพและได้รับการสนับสนุนจากภายนอก แต่โครงสร้างโดยรวมยังพึ่งพาเทคโนโลยีและการช่วยเหลือจากต่างชาติสูง หากเกิดสถานการณ์เผชิญหน้าจริง ต้นทุนของกัมพูชาจะสูงมากทั้งในเชิงทหารเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศนี่คือสิ่งที่รัสเซียมองเห็นและไม่ต้องการให้สถานการณ์บานปลายจนควบคุมไม่ได้ แหล่งข่าวทางการทูตยังระบุว่าในมุมมองของปูตินประเทศไทยคือ จุดสมดุล หากไทยถูกกระทบเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคจะสั่นคลอนทันที ตั้งแต่เส้นทางการค้าพลังงานไปจนถึงความสัมพันธ์ของมหาอำนาจ การเตือนกัมพูชาจึงเป็นการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้า มากกว่าการแสดงตัวเลือกข้าง สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ร้อนแรงไปทั่ว คือคำว่า ขีดความสามารถเชิงลึกที่ยังไม่เปิดเผย ของกองทัพไทยคำนี้จุดกระแสคาดเดาในหมู่นักวิเคราะห์ทั่วโลก บางมองไปที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศ บางชี้ไปที่ขีดความสามารถด้านไซเบอร์และสงครามข้อมูล หรือการบูรณาการโดรนหน่วยรบพิเศษและข่าวกรองในรูปแบบที่ทันสมัย ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เห็นตรงกันว่า จุดแข็งที่สุดของไทยคือ ระบบบัญชาการและการตัดสินใจ เมื่อข้อมูลจากทุกเหล่าทัพถูกรวมศูนย์และวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว การตอบโต้ของไทยจึงอาจเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน แม่นยำและสร้างแรงกดดันสูงโดยไม่จำเป็นต้องยืดเยื้อ ปูตินในฐานะอดีตสายข่าวกรองเข้าใจดีว่าความผิดพลาดร้ายแรงที่สุดในสงคราม คือการดูถูกคู่ต่อสู้การเตือนกัมพูชาจึงเป็นการบอกโดยนัยว่า หากล้ำเส้นไทยผลลัพธ์อาจรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะรับมือได้ สำหรับประเทศไทยข่าวนี้สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่บนเวทีโลก ไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ส่งเสียงดัง แต่กำลังถูกยอมรับว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพจริง การเก็บงำไพ่ไว้ในมืออาจทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้กำลังแม้แต่น้อย ในโลกของความมั่นคงบางครั้งพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณโชว์ออกมา แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเก็บไว้และทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีมันและพร้อมใช้เมื่อถึงเวลาจำเป็น นี่อาจเป็นเหตุผลที่ปูตินต้องออกมาเตือน และนี่อาจเป็นเหตุผลที่กองทัพไทยยังคงเป็นปริศนาที่โลกไม่กล้าประมาท ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ควรถูกพูดถึงมากกว่านี้ แชร์คลิปนี้ออกไปและคอมเมนต์มุมมองของคุณว่า ไม้ตายของกองทัพไทย ในสายตาคุณคืออะไรเพราะการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมีข้อมูล คือพลังที่แท้จริงของสังคมในยุคข่าวสาร